The thrill is gone.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีเปิด Scout นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากว่ามันมีแคมเปญวันเกิดเมสซี่นะครับ และที่นี่เขาแจก Scout มาประมาณ ของผมตอนนี้มีประมาณ สี่ อันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เปิดซะก่อนนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะมาสอนเปิด จะเชิงบอกว่าได้เมสซี่ไหมมันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าใน Scout ที่เขาให้มาเนี่ย คือมันเป็นของ เอฟ ซี บาร์เซโลนา เลือกปีกขวา และก็เท้าซ้าย ซึ่งเท้าซ้ายในทีมบาร์ซ่าเนี่ยมีทั้งหมด สาม คนนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นเมสซี่ มีตรินเกา แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นโคลาโด เนี่ยคือโอกาสได้มันก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครดวงดีก็เมสซี่ก็มาเลย แต่อย่างว่านะครับ ใครที่เล่นภาคเก่าๆ เมสซี่เขาก็แจกเป็น Iconic Moment ฟรี แล้วก็ไม่ต้องมาลุ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาเหมือนแจกเป็น แจกเป็นของขวัญของเมสซี่เฉยๆนะครับว่าใครอยากได้เมสซี่ก็มาลองสุ่มกัน อันนี้เดี๋ยวผมก็จะสุ่มเลยละกัน เพราะคิดว่ายังไงก็มีเมสซี่อยู่แล้วนะครับ ก็คงไม่จำเป็นแล้วนะครับสำหรับการเอาไปเสริมทีมหรือเอาไปใส่ในตัวทีมนะครับ ก็มาดูกันว่าจะได้ไหม อันนี้เอาฮาๆนะครับสำหรับเมสซี่ร่างนี้ เกมแน่นอน โหได้เป็นบอลทองแดงด้วยเลยนะครับ เป็นคอลาโดแม้ก็อย่างว่านะครับ โอกาสมัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครโชคดีก็ได้เมสซี่ไปนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมฝากกดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ